สวัสดีครับตาอ้วนชวนหิว วันนี้อ่ะเรามาดูปลาแดดเดียว ของเจ๊อะไรนะปลาแดดเดียวของเจ๊อะไร
เจ๊พลอย
เจ๊พลอยเออเจ๊พลอยทิศหนอมนะครับผม อ่าพี่หนอม ดูโหตากกันกลางแดดผมก็ยืนถ่ายกันกลางแดดนี่เลยครับนี่ ตากกันสดๆเลยแมงวันไม่มีเลยครับเพราะนี้ลมแรงกลางแดดร้อนๆนะมีมีบ้างมีบ้างนะไม่ได้ใส่ยานะครับชัวร์นะครับหลังเราทำแบบชัวร์ๆเลย นี่คุณผู้ชมดูโอ้โห มันจะเป็นเป็นพวกอะไรครับเจ๊มานี่นิดนึง เป็นปลาอะไรเนี่ยอย่างนี้
ปลาเป็น
น่ากินมากเลย
เป็นปลาขาว
ปลาเป็นปลาขาวใช่ไหม
ค่ะปลาขาวปลากระบอก
ปลาขาวเจ๊ยืนตรงนี้เลยเจ๊ยืนตรงนี้เลยนี่นี่ นี่คนทำอยู่นี่นี่คนทำอยู่นี่ไม่ให้เห็นหน้าด้วย
ปิดหน้านิดนึง
ปิดทำไมล่ะเออจะอายทำไม
หน้าด
นี่นี่นี่โอ้คุณผู้ชมดูนะเนี่ยเนี่ย ปลาแบบ อันนี้ต้องทำสดๆเลยนะเจ๊เนาะ แต่ไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีอะไรนะเป็นกลิ่นหอมเลยอ่ะกลิ่นหอมปลาแห้งแล้วอ่ะตอนเนี้ย โอ้ทำงี้กี่โลเจ๊
ำเยอะค่ะ
เยอะกี่กิโลปกติทำกี่โล
เอ่อทำคนเดียวผมเอามาแค่ประมาณนั้นยี่สิบสามสิบโลอย่างเงี้ย
ยี่สิบสามสิบโลแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนาะ
ต่อวัน
ลูกค้าก็จะสั่งเนาะ เป็นปลาแดดเดียวออกเค็มๆนัวๆไม่
ไม่เค็มมาก
ไม่เค็มมากใช่แล้วทอดกรอบๆอร่อย เจ๊ขายในไหนมั่งเนี่ยเจ๊พลอยขายในไหนมั่งในเฟซ
อ่า ในเพจ
ในเพจของ
ในเพจของอ่าเกตเวย์แปลงยาว
เกตเวย์แปลงยาว
แล้วก็ในเฟซของตัวเอง
เฟซของเต็งชื่อเฟซอะไร
ชื่อพลอยพลอยนะคะ
พลอยพลอยนะไปหาเอานะอ่าโอเคนี่ครับคุณอยากกินปลาแดดเดียวแถวนี้มีขายนะครับแถวหนองแหนมีขายนะครับเจ้านี้เขาทำโดยทำอยู่กับบ้านเลยนะครับนี่ทำเองนะครับปลาแดดเดียวมีปลาอะไรบ้างสดสะอาดจริงผมกินหลายรอบแล้วรสชาติอร่อยมากผมบอกตรงี
สดสะอาด อ่า จะม ปลาช่อนแล้วก็ปลาขาว
ปลาช่อนปลาขาว
อ่าปลาดุก
ปลาดุกแดดเดียว
แล้วก็ปลานิลแดดเดียว
ปลานิลแดดเดียวนะ ปลากระดีผมจองถ้ามีอ่ะ
อ่าปลาก็ดีมี <laughs> แต่นานๆจะมีที
อ่าโอเค ปลาช่อนแดดเดียวนี่บอกเลยอร่อยมากเจ้านี้เนาะสุดยอดแหละบอกเลยเลยว่าแม่ค้าก็จะอายๆนิดนึงนะนี่เราให้ดูเนี่ย
อาย
เขามีอยู่แค่เนี่ยสองตะแกรงเนี่ยแค่เนี่ยเดือนหนึ่งเขาขายได้สร้างอาชีพเลยคุณผู้ชมตาอ้วนชวนหิวมายืนตากแดดถ่ายให้เห็นเห็นเลยนะ มามาก็ไม่อะไรมากแล้วขอบคุณเจ๊พลอยเนาะครับที่ให้ถ่ายเนาะแล้วเดี๋ยวตาอ้วนก็จะบอกไปในเพจด้วยว่าเจ๊พลอยมีขายไปติดตามเอาในเฟซพลอยพลอยแล้วกันเขาก็จะเป็นขายทำอยู่กับบ้านเนี่ยทำเองก็ไม่ได้ใส่สารอะไรเลยตากเองทำเองเนี่ยครับมีอยู่แค่นี้จริงๆครับผม
ค่ะ ทำเองทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ใช่ใช่ดูนะดูดูดูเนื้อนะครับ
ประกันความสดสะอาด
นี่ครับ สะอาดมากเคลียร์ผิวเคลียร์โหผ่าท้อง ต้องบรรจงอ่ะผ่าทีละตัวไม่ใช่ง่ายๆเนื้อปลาเล็กๆอย่างเงี้ย เออโอเคอ่ะอ่ะ คุณผู้ชมดูเท่านี้พอเนาะเดี๋ยวเรื่องทอดกินเดี๋ยวไว้ที่หลังนะโอเคครับผมก็ปิดคลิปเท่านี้ครับผมนี่ครับผลิตภัณฑ์ของคนไม่ท้อนะนี่นี่ดูคนนี้นี่นี่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ครับ โคตรสู้เลยนะครับนี่นี่นี่ปลูกบ้านปลูกเรือนซื้อรถเนี่ยผัวไม่ต้องทำอะไรเลยผัว เป็นกำลังใจให้เมียอย่างเดียวนี่ทำคนเดียวเนี่ยโอ้ โอเคครับผมปิดคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับ